ตรงนี้นี่ไม่ทราบว่ามีเหตุการณ์จับจงอางบ่อยมากแค่ไหนครับ
บ่อยบ่อยมากครับ
อืม
เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า3 หน
อืม
แล้ว
อือฮึ
มันจะเป็นเหตุการณ์ที่จงอางเข้าบ้าน
อืม
มากกว่า
ครับ
ชาวบ้านเขาแจ้ง ว่ามีงูจงอางเข้าบ้าน
อืม
แล้วตอน4 ทุ่ม
อืม
เขาออกไปข้างนอก
ครับ
กลับมาเปิดประตู
อืม
งูจงอางอยู่ในบ้าน
อืม
ต่างคนต่างตกใจ
อืม
คนก็เลยปิดขังงูไว้จนเช้า
อืม
ตอนเช้ามาก็แจ้งสว่าง
อ๋อ
อาสากู้ภัยไปสว่างไปจับ
อืม
แล้วก็อาสาก็ไปจับ เพราะว่าเป็นงูเจ้าที่ครับ
ครับ อ๋อเขาก็ความเชื่อเขาอะเนาะ
เขาครับ
ทีนี้มันมาเป็นคู่พี่
อืมอ๋อเป็นคู่
มาเป็นคู่เลยครับ
อ๋อเป็นคู่เลย
ครับ
อืมคือยังไงครับ
คือมาเป็นคู่
มาเจอยังไงเจอทีละ2ตัวหรือว่าอะไรยังไงครับ
คือ ทีละตัวครับกลางวันมันเจอตัวผู้ก่อน
อืม
ตัวเมียตาม
ระวังนะระวังระวัง อ่านอยู่เฉยอ่านอยู่เฉย ทุกคนไปครับทุกคนไป ไอ้นัดจับโอเคครับโห ดุจริงๆฮะเดี๋ยวพี่ เข้าไป จับไว้นะนัด ขอไม้ขอไม้ครับขอไม้ขอไม้ขอไม้อยู่ที่นัดใช่ไหม พี่เอาไม้ผมหน่อย โหใหญ่ครับใหญ่จริงๆใจเต้นหมดแล้ว พี่ช่วยยืนล่อทางนี้หน่อยฮะ ล่อพี่ไปนิดนึงไปทางนู้นนิดนึงเขาเห็นผมไม่ได้ พื้นที่อันตรายมากฮะ ถอยไม่ได้เลยข้างหลังกิ่งไม้ ฮึบโอเคได้แล้ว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  โห ใหญ่
จริงครับ
ใหญ่มากเหมือน น่าจะใหญ่กว่าตัวที่นัดเคยจับอีกมั้งเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ ใหญ่มากครับผม น่าจะใหญ่กว่าตัวที่นัดเคยจับครั้งนั้นอีกฮะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับคุณลองดูครับ โอ้โหดูตัวครับ พี่ลองเอามาทาบกันหน้าหน่อยดิว่ามันจะใหญ่เท่าตัวนั้นไหม นี่ฮะ โอ้โห
โอ้ยใหญ่กว่าเยอะ
ใหญ่กว่าเยอะครับใหญ่กว่าตัวที่เคยจับเยอะมากเลยฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น และนี่นะครับก็คือ งูจงอางนะครับขนาดใหญ่ ใหญ่มากใหญ่เรียกได้ว่าใหญ่จริงๆนะครับ ตอนแรกที่เราเจอมันเนี่ยมันตื่นเต้นมากเลยครับคือจังหวะที่นัดเจอนะฮะคือเราพยายามค่อยๆเดินเข้าไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คืองูจงอางอาจจะตกใจแล้วครับแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาถูกคุกคามครับเขามีการ แผ่แม่เบี้ย
แผ่แม่เบี้ย
แล้วก็เลื้อยเข้าใส่เนี่ยฮะ
เลยเข้าใส่
ประสบการณ์แบบนี้เจอไม่บ่อยนะครับผม โอ้ใจเย็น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  แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของเขาคือการที่จะขู่เพื่อเปิดทางครับผม นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเป้าหมายที่สำคัญคือต้องการหนีครับเพราะว่าการกัดเราต่อให้เราเสียชีวิตเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวเขาเลยนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะจัดท่าดีๆนะครับเพราะแบบนี้อันตรายมากนะฮะ อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็น อึ๊บ ช่วยบิดกลับได้ไหมบิดกลับไหวไหมฮะ ตัวเขาใหญ่มากครับแล้วก็เป็นงูที่ยังสดใหม่อยู่นะฮะ
แรงดีด้วยนะ
แรงดีมากครับโอ้โห ช่วยบิดกลับนิดนึง แรงดีจังเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห คือตอนนี้ผมจับด้วยมือขวาซึ่งมือขวาผมก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ผมก็เลยจะเปลี่ยนมือนะครับ นะช่วยบิดนิดนึงนะฮะนัดบิดกลับไว้ไหม โอเคโอเคโอเค โอ้ย พลาดไม่ได้เลยครับ โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว คือจริงๆนะครับเรื่องราวเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ ความใหญ่โตในธรรมชาตินะฮะคือผมคิดว่างูจงอางสมัยก่อนเนี่ยก็คงประมาณนี้เลยนะครับแต่สมัยนี้ตัวเท่านี้เนี่ยหายากมากแล้ว ก็คือว่าถ้าเป็นงูจงอางใต้เนี่ยก็ถือว่าใหญ่แล้วนะฮะนี่ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาลองไล่นะครับถึงชนิดพันธุ์ของงูจงอางนะครับปัจจุบันเราใช้ชื่อวิทยาศาสตร์เดียวกันก็คือ Ophiophagus hannah นะครับซึ่งจะรวมจงอางทั่วโลกไว้เป็นชนิดเดียว แต่จากที่เราทำการศึกษาและสังเกตมาทำให้เราทราบว่าจงอางจากภาคใต้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากภาคอื่นๆนะครับซึ่งในภาคอื่นๆเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ก็ยังไม่มีความแน่ชัดนักนะครับ คือถ้าเกิดเป็นจงอางใต้ไซส์4เมตรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจงอางภาคอื่นๆถ้ายาวเกิน4เมตรขึ้นไปเนี่ยนั่นคือจงอางที่ใหญ่ ใหญ่มากๆฮะ นี่ครับ งูจงอางนะครับจะเป็นงูที่พิษของเขาออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถูกกัดเนี่ยเราจะมีอาการเป็นอัมพาตของอวัยวะในร่างกายครับ นั่นก็คือว่า พิษของเขาเนี่ยมันจะทำให้การสั่งงานของระบบประสาทมีปัญหานะครับแล้วก็ผู้ถูกกัดจะมีอาการอาจจะ มีอาการเฉื่อยชานะครับเริ่มเฉื่อยชานะครับมีอาการขยับตัวลำบากนะครับขากรรไกรค้างหนังตาตกนะครับ หนังตาตกเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าเกิดถูกงูกัดจะง่วงหลับแล้วก็เสียชีวิตจริงๆไม่ใช่ครับการที่หนังตาตกก็เนื่องมาจากผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณหนังตาได้นั่นเองนะครับ โอเคครับวันนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากสุดยอดมากนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าโอกาสในการเจองูเนี่ยมีน้อยมากนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถูกรับแจ้งมา การเดินเข้ามาหาในธรรมชาติเนี่ยต้องอาศัยดวงจริงๆอย่างเดียว คือพื้นที่อาจจะมีงูอยู่แต่ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจนั่นก็คือว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั้นเป็นประจำเขาอาจจะมีการเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาแค่เคลื่อนที่ผิดเวลาเราก็ไม่เจอกันแล้วครับผม โอเคครับ คืองูจงอางนะครับจะเป็นงูที่มีความเชื่อนะครับมีตำนานมากมายเกี่ยวกับเขาผู้คนต่างๆนะครับต่างมีความหวาดกลัวนะครับเนื่องจากว่าเป็นงูพิษที่น่าเกรงขามมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีต่อมพิษที่ใหญ่ นะครับตลอดจนเรื่องราวนะครับการที่เราปลูกฝังนะครับเกี่ยวกับความเชื่อนะครับว่ามันจะมีการอาฆาตนะครับไม่มีการหวงไข่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิด เป็นเพียงแค่ความเข้าใจนะครับในแต่ละยุคละสมัยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ได้ทำการวิเคราะห์ออกมานะครับแล้วก็ทราบว่าเหตุผลของตำนานความเชื่อต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลของมันเองที่ไม่ใช่ตามความเชื่อเหล่านั้นครับ งูเจ้าที่ก็คือมันก็มีนะฮะก็คือเป็นงูที่เป็นเจ้าของพื้นที่หากินบริเวณนี้ นะครับก็เขาไม่มีโฉนดนะครับอย่างที่ผมกล่าวบ่อยๆนะครับแต่ว่าเขาก็ได้อาศัยพึ่งพาทรัพยากรตรงนี้ในการดำรงชีวิตรอดอาหารหลักในธรรมชาติของงูจงอางก็คือเขาจะกินงูด้วยกันเองเป็นอาหารครับแล้วก็เขาคือผู้ควบคุมประชากรงูนะครับไม่ให้มีจนมากเกินไปในบางฤดูกาลนะครับเขาอาจจะมีการลงนะครับไปบริเวณด้านล่างของภูเขานะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นปัจจัยเรื่องอาหารย้ายถิ่นนะครับเรื่องแหล่งน้ำนะครับหรือว่าเรื่องการผสมพันธุ์นั่นเองครับและนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เราพบงูจงอางอยู่บ่อยๆนั่นเองครับ